เรื่องต่อไปชื่อเรื่องหลวงปู่โปรดผีฟ้า เมื่อหลายปีก่อนมีโทรศัพท์มาหาครูบาอุปถากว่า มีคนโดนผีเข้าร้องรำทำเพลงด้วยทำนองภาษาอีสานมาสามวันแล้ว เชิญหมอผีหลายคนมาปราบก็ไม่ยอมออกและยังรำอยู่ กราบนิมนต์หลวงปู่เมตตาไปปราบให้ที เมื่อทราบดังนั้นครูบาอุปถากจึงกราบเรียนหลวงปู่ ท่านจึงสั่งให้โทรหาโยมตี้เจ้าของรถตู้เพื่อยืมรถไปโปรดโยม เมื่อเดินทางมาถึงบ้านเกิดเหตุขณะนั้นก็เย็นมากแล้ว ปรากฏเห็นสตรีสูงอายุท่านหนึ่ง กำลังร้องรำทำเพลงอยู่คนเดียวกลางบ้าน ไม่ได้สนใจใครเลย เมื่อท่านไต่ถามทราบความว่า เขาเป็นผีฟ้าที่มีเชื้อสายมาทางแม่ ทางอีสานเรียกผีชนิดนี้ว่าผีเชื้อ หลวงปู่ก็สั่งให้ตั้งพระพุทธรูปและนำคณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาทำวัดเย็นโดยไม่ได้สนใจคนที่โดนผีเข้าเลย ทำวัดอยู่เกือบชั่วโมงท่านจึงนำแผ่เมตตาและกราบพระ ขณะนั้นเองคนที่โดนผีเข้าก็เหมือนจะเพิ่งเห็นองค์หลวงปู่จึงหันมาอุทานว่า ยาครูมา อายเด้ แปลว่าพระมาอายจัง เท่านั้นแกก็มีอาการหงายหลังเหมือนผีออกจากร่าง เคราะห์ดีที่ญาติญาติมาประคองไว้ทัน หลวงปู่ก็ถามว่า พวกเจ้าทำไมมาพากันถือผีฟ้าผีแถนเล่า โยมก็บอกว่า ก็เมื่อพวกผู้ข้าป่วยผู้ข้าไข้ก็อาศัยผีฟ้ามาบำบัดรักษา พวกผู้ข้าเห็นว่าการเป็นลูกผึ้งลูกเทียนผีฟ้าแล้ว บันดาลความสุขให้เกิดขึ้นได้ ลูกผึ้งลูกเทียนในที่นี้ก็หมายถึงเป็นร่างทรงหรือศิษย์ของผีฟ้า หลวงปู่บอกว่าความสุขนั้นมันมีสองอย่างความสุขที่อาศัยข้าวของเงินทองลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยง กับความสุขทางใจที่ไม่ต้องอาศัยข้าวของเงินทองลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยง แล้วผีฟ้าให้ความสุขพวกคุณแบบไหนล่ะ โยมก็ตอบว่า เออก็ทั้งสองอย่างนั่นล่ะครับ ก็เงินทองพวกคุณก็หามา ข้าวของก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง สุขทางใจก็เกิดจากการพักผ่อนหย่อนใจ การทำดีคิดดีพูดดีการไม่เจ็บไม่ไข้ ก็ไปหาหมอให้เขารักษา แล้วคุณว่า ผีฟ้าโดนบันดาลสิ่งใดให้คุณล่ะ โยมตอบว่า ก็ พวกผมทำเองนั่นล่ะครับ แล้วยาครูว่า ยาครูไม่อาศัยผีฟ้าแล้วยาครูอาศัยอะไร เอา อาตมาก็อาศัยตัวเองสิ โยมก็ว่า อ่า ยาครูไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไร ยาคูจะอาศัยตัวเองได้ยังไง หลวงปู่บอกว่า โอ้ย สูเอ้ย ปวดขี้อาตมาก็ไปขี้เอง หิวอาตมาก็กินเอง ป่วยอาตมาก็ไปหาหมอเอง ไม่มีใครมาดลบันดาลให้อาตมาไปดอก ก็อาตมาไม่มีอิทธิฤทธิ์อันใดนั่นนะสิ อาตมาจึงต้องพึ่งตัวเอง ความสุขทางกาย ร้อนอาตมาก็เข้าร่ม ไม่มีใครที่ไหนมาดลบันดาลให้อาตมาเข้าร่ม หนาวอาตมาก็ห่มผ้า ไม่มีใครที่ไหนมาดลบันดาลให้ผ้ามาห่ม ปวดแขนปวดขาก็บีบก็นวด ไม่มีใครดลบันดาลให้ความเจ็บความปวดมันหายไป สุขทางใจ อาตมาไม่ไปลักไปปล้นไปหลอกไปลวงใคร แสวงหาความสุขทางใจ คือความสงบเย็นอยู่ในใจ ความสงบอาตมาก็หาเอง ไม่ได้มีผู้มาดลบันดาลให้อาตมาต้องพึ่งใครอีก ให้พวกคุณพากันพึ่งเจ้าของ ให้พึ่งตนเอง อย่ามัวหวังสิ่งที่มองไม่เห็นตัว ขนาดตัวมันยังไม่มี มันจะมาช่วยพวกคุณได้ยังไง ไม่มีใครเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้ นอกจากตัวเราเอง ไปรอให้แต่ผีแต่สางมาช่วย เมื่อไหร่มันจะพึ่งตัวเองได้ ชีวิตที่ยังรอคอยให้คนอื่นช่วย มันก็เป็นคนอ่อนแอ หากเขาไม่มาช่วยเราก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ให้พากันพึ่งตนเอง มีตนเองเป็นที่พึ่ง อย่าหวังรอลมๆแล้งๆ เข้าใจนะ สรุปใจความสำคัญของในเรื่องนี้ก็คือ หลวงปู่สอนว่าไม่มีใครเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้ นอกจากตัวเราเอง ให้พากันพึ่งตนเอง มีตนเองเป็นที่พึ่ง เข้าใจนะ